ยิ่งสู้ยิ่งพังบิ๊กนาโต้พูดเอง คลังอาวุธและกระสุนนาโต้เกลี้ยงภายในหนึ่งปี หลังจัดหาให้เคียฟ ลั่นต้องหนุนยูเครนต่อ เร่งผลิตเพิ่มด่วน จากกรณีวันนี้ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีรายงานว่ากลุ่มนาโต้ที่นำโดยกองทัพสหรัฐ กล่าวว่าการสนับสนุนยูเครนต่อไปต้องการการผลิตภาคอุตสาหกรรมมากขึ้น ต้องการอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่งมากขึ้น เพื่อเติมสต็อกอาวุธและเครื่องกระสุนที่หมดไปภายในหนึ่งปีของการจัดหาให้เคียฟ เยนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการกลุ่มกล่าวเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาของการประชุมอุตสาหกรรมในเยอรมนี นาโต้ต้องสนับสนุนยูเครนต่อไปทำเหมือนที่ทำมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สโตลเทนเบิร์กกล่าวในงานวันอุตสาหกรรมในกรุงเบอร์ลิน ซึ่งจัดโดยสภาอุตสาหกรรมแห่งเยอรมันหรือว่า บี ดี ไอ เราต้องการอุตสาหกรรมกลาโหมที่แข็งแกร่งกว่านี้ด้วยคลังอาวุธและกระสุนของเราหมดลงและจำเป็นต้องเติมใหม่ ไม่ใช่แค่ในเยอรมนีเท่านั้น แต่ในหลายๆประเทศทั่วนาโตเขาเสริมว่าเขาได้พบกับตัวแทนของอุตสาหกรรมการทหารเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว และหารือถึงวิธีที่ดีที่สุดในการเพิ่มการผลิตและปรับปรุงห่วงโซ่อุปทาน โดยเสริมว่านี่คือกุญแจสำคัญในการสนับสนุนยูเครนของเรา เลขาธิการนาโต้ยังกล่าวย้ำถึงข้อโต้แย้งของเขาที่ว่าชัยชนะของยูเครนในสนามรบเท่านั้นที่จะส่งผลให้เกิดสันติภาพที่เที่ยงธรรมและยั่งยืน กองกำลังของเคียฟพยายามรุกขนาดใหญ่ในแนวรบด้านใต้ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยสูญเสียกำลังพลอย่างหนักรวมทั้งอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ตะวันตกจัดหาให้ สหรัฐและพันธมิตรได้ส่งอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องกระสุนมูลค่ากว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ไปยังเคียฟเมื่อปีที่แล้ว หลังจากความขัดแย้งในยูเครนลุกลามบานปลาย พวกเขายืนยันว่านี่ไม่ได้ทำให้พวกเขาเป็นฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์กับรัสเซีย แม้ว่ามอสโกจะเตือนพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึงผลกระทบดังกล่าว เซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียกล่าวหาว่าชาติตะวันตกมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงไม่ใช่แค่กับการส่งมอบอาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการฝึกฝนกองทหารยูเครนในสหราชอาณาจักร เยอรมนี อิตาลี และที่อื่นๆด้วย ขณะที่เคียฟบ่นว่าอาวุธจำนวนมากที่เข้ามาอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่จนต้องถูกแยกชิ้นส่วน ศักยภาพทางการทหารอย่างน้อยหนึ่งในสามของยูเครนกำลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซมตามรายงานของ New York Times